แกงหัวปลากินพี่น้อง เคยกินมั้งแกงหัวปลาคอพี่น้อง ปลาคอได้เมื่อวานเนี่ยพี่น้อง ก็เลยส่วนส่วนหัวสิแกงส่วนหางนี่ก็สิเก็บไว้นะพี่น้อง กินแต่หัวมันพี่น้อง กินหัวกินไส้มันแซ่บพี่น้อง เพราะว่าเรากินผู้เดียวเนาะ อีกตัวหนึ่งก็เอาไว้ แช่ไว้พี่น้อง แช่ไว้ คลิปนี้ก็จะมาแกงป่าอยู่นาพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาเบิ่งธรรมชาติกินเข้าไปนำเบิ่งธรรมชาติไปนำพี่น้องคลิปนี้ก็สิเก็บผักก่อนพี่น้อง แกงป่าเฮาก็ง่ายๆพี่น้องมีหยังเซอร์ก็ ก็เก็บเซอร์ไปพี่น้องแกงป่าเฮา เก็บสิพาพี่น้องมาเก็บผักบัวพี่น้องเบิกผักบัว เบิกผักบัวอีตู้เลยพี่น้อง ตู้ผักอีตู้เก็บ เซอร์แกงป่าเฮา บ่มีหยังมีส่ำนี้แหละพี่น้อง เบิกผักบัว บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ขางหม้อไว้พี่น้อง ขางหม้อหอมเดือดก่อนพี่น้อง เฮาว่าแต่หม้อเดือดก็ทิ่มปลาขอเยิงไปพี่น้องจังบ่คาวพี่น้อง อืม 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 แกงหัวปลาขอเยิงพี่น้องก็บ่เยิงปานนั้นดอกพอดีกินพี่น้อง ก็สิเก็บ ผักพี่น้องบ้าน เปิดผักบัวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน จังบ่ใส่ไปใส่มานะ ลงหัวแล้วพี่น้อง ลงหัวแล้ว เอาก็หัวสะเคอนี่ดับคาวจังน้อยพี่น้อง ดับคาวจังน้อย ดับคาวดับคาวดอกพี่น้อง เจี๊ยบอะไรพี่น้อง สักหน่อยพี่น้อง วัดไปเลยพี่น้อง แห้งยังเห็ด โอ้ย ใส่เข้าไป ใส่เกลือ ปลาแดกเนาะ ปลาแดกหนึ่งช้อนไปเลย หนาวตกพี่น้อง เสิร์ฟก่อน เพิ่มสีสันแล้วครับ ดับคาว ดับคาว ทาง น้อง ทีเด็ดพี่น้อง หัวปลา ที่เด็ดที่เด็ด สุดยอดพี่น้องในบ้าน ปิดฝาพี่น้อง รอให้เดือด รอให้น้ำเดือดเราก็ยังเสิร์ฟผักพี่น้องมาเนี่ยเสิร์ฟผักแล้ว เป็นพระเสร็จพิธีพี่น้อง กินได้พี่น้องมัน โอ้สดร้อนๆพี่น้องเลย หัวปลานี่ย่างนานสุกนี่เด้อพี่น้อง เราต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อย โดนพี่น้อง เอาผ้าแล้วพี่น้อง ใช้เวลาเนี่ย จุพื้นขึ้นอีกพี่น้อง เอาละพี่น้องจังมา ตอนกินนำกันพี่น้องบ้านจังมาเบิ้งอีกทีหนึ่งพี่น้อง กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง
เที่ยวตำพริก เอาไว้กับยก จะตำ พวกวอกลงแล้วก็ตีหอมลง น้ำปลาแรกลง ลูกลง โอ้ละตำละหลาย เอา
เรียบร้อยกินข้าวกันพี่น้องบ้านนะ แซ่บๆ แกงหัวปลาพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ได้เมนูแกงหัวปลาพี่น้อง บรรยากาศเขาก็อยู่ท้องนากินอยู่ท้องนาครับ สดร้อนๆกันพี่น้อง แกงหัวปลาข้อพี่น้อง ร้อนๆเลยพี่น้อง เสือ ร้อนเลยพี่น้อง ป่าอยู่สาเฮานะพี่น้อง เข้าเดี๋ยวเข้าโอ้ยพี่น้อง เข้าใหญ่ไปเลยพี่น้อง เขากำก็มีนะพี่น้อง กำ อืม บ้า <coughs> โอ้ยแขนพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อยก่อนนะ อืม หอมเลยพี่น้อง บ้า ครับ อืม เข้าเต็มติ๊บนะ อื้อหือ โอ้ย อืม สมัคร <coughs> สุดได้น้ำเลย อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือครับ กินไส้ให้พี่น้องบ้าง โอ้ยังร้อนอยู่พี่น้อง กินยังวะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ครับ โอ้ย โอ้ยไม่แห้งครับ โอ้ย โอ้ดูผัก ดูหัวพวกแล้ว กินไส้ปลาแล้วก็สิ ปิดคลิปเลยพี่น้องนะ อืม ไส้ปลาเนาะ อืม ทีเด็ดมันอยู่ไส้ปลาเนาะครับ อืม ผักผัก อืม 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 คลิปนี้ก็จำทีไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไว้เจอคลิปยัง คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ